สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ร้านพิมพ์ทองค้าไม้ยินดีนำเสนอครับ วันนี้มีรีวิวติดตั้งบานประตูนะครับ อยู่ที่หน้างานของเรานะครับ พามาเยี่ยมชมบรรยากาศ หน้างานนะครับ เป็นอย่างไร ที่เห็นนะฮะด้านหลังคือบานประตูไม้สักบานเลื่อนนะครับ ที่เราทำการติดตั้ง ที่นี่มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราได้มาทำการ ผ่าผนังนะครับ เพื่อเพิ่มขนาดบานประตูให้ตามความต้องการลูกค้านะครับ เรามาทำการติดตั้งถึงหน้างานนะฮะหน้างานของเราที่นี่ก็คืออยู่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ใกล้กัน นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเข้าไปรับชม ไปกันเลย ก่อนจะเข้ามานะครับหลังล่างของเรานะฮะก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็ใส่ ราง อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ไม่เป็นมาตรฐานเช่นกันนะครับ เข้ามาเลย นอกจากระบบล็อกบานเลื่อนเราแล้วนะครับ เราก็จะมีการนะครับล็อกก่อน แล้วจะมีการเสริมก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยและความแข็งแรงให้กับผู้อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ ใส่2ตัว เท่านี้เองประตูก็เกิดความแข็งแรงมั่นใจปลอดภัยแน่นอนครับ ถัดมาบัวบางลังอยู่ด้านหลัง นะครับผม ก็ ปิดเก็บเรียบร้อย ส่วนด้านในก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนด้านหน้าเพียงแต่ว่า ประตูก็จะมีการ ระดับนะฮะระดับต่างกัน นะครับด้านหน้ากับด้านหลังนะครับผม นี่ เมื่อจับที่แจ้งไว้ว่า4ชิ้นด้านในก็จะถูกติดเหมือนด้านนอกนั่นเอง นะครับผม โอเค นี่เห็นไหมครับ โอเค รายละเอียด ความกว้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เราผ่าผนังได้3เมตร6เซนนะครับ ก็เกือบชนเสาพอดี3เมตร6เซนนะครับส่งสูงจากพื้นครับ252เซนก็อยู่ระดับที่เห็นเลยครับ สัดส่วนประตูเราก็ยังพอทำได้นะครับ ความสูงจริงๆความสูงอยากให้สูง258เซนถึง260เซน อันนี้จะลงตัวที่สุดนะครับ แต่ว่าในเมื่อจำกัดพื้นที่เราก็ทำให้ได้ แต่ว่าก็จะบีบอัดนะฮะบีบอัดบางส่วนบีบอัดช่องแสงครับลงมาความสูงประตูก็จะลดหลั่นลงมานิดหน่อยก็พอทำได้ นะครับสีรับกับพื้นปาเก้หรือพื้นไม้นั่นเองนะครับ เราก็ทำสีนะครับ เรื่องของสีเราทำสีสักแก่นะครับ สีสักแก่น้ำตาลก็หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย โทนสีมันวาวนะครับ มันวาวเน้นโชว์ลายไม้ชัดเจนนะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ ลายไม้ของเรายังไม่ปิดบังลายไม้นะครับ สีของเรา โปร่งใสนะครับ ผมเคลือบเงานะครับ เคลือบเงาเพื่อความคงทนนะครับ เป็นไงครับนี่ โอเค เรามาดูบานห้องกัน นี่ครับ บานห้อง สำหรับหลังนี้ก็ติดตั้งวงกบไปแล้วนะครับติดตั้งวงกบเป็นไม้เนื้อแข็งไปที่เรียบร้อยเรา มีหน้าที่นะครับนำตัวบานประตูแล้วก็มาประกอบติดตั้งใส่เข้าไปนะครับก็มีการเสริมเติมแต่งเหมือนเดิมครับผมใช้ซับวงกบวิ่งรอบนะครับด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับผม บานประตูก็สัดส่วนอยู่ที่90สูง2เมตรนะครับทำสีสักแก่เหมือนกันนะครับสักแก่อมน้ำตาลมีการเคลือบเงา ปิดผิวมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อความคงทนนะครับ เราใช้มือจับ เรียกว่าการโยกนะครับมือจับการโยก ดูจับถนัดและแข็งแรงน่าดู นะครับผมมาดูด้านใน ด้านในก็ตกแต่งซับเรียบร้อยนะครับ ส่วนการใช้บานพับของเรานะครับ ลูกค้าต้องการให้เป็นสีสแตนเลสนะครับมือจับก็สแตนเลสนะครับ เราใช้บานพับ ห้อยทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับเราจะห้อยข้างบนกันถี่ๆนะครับเพื่อเป็นมาตรฐานนะครับการห้อยถี่ๆอย่างนี้นั่นหมายความว่าเราต้องการให้ บานต้องการให้บานพับนะหิ้วน้ำหนักบานประตูให้มากที่สุดนะครับ เพื่อถ้าเรามา เฉลี่ยนะครับถ้าเรามาใส่แบบเฉลี่ยมันก็ดูแบบ ผมมองว่านะครับส่วนตัวผมมองว่ามันเกะกะแล้วมันไม่สวยงาม ถ้าใส่แบบประมาณนี้มันจะ ดูเรียบร้อยกว่านะครับ ก็ข้างบนก็จะใส่ชิดกันเพื่อกันบานตกนั่นเองนะครับ มาดูถัดไป โอเค มุมข้างบนครับผม ซ้ายขวานะครับเริ่มจากบานนี้ก่อนแล้วกัน ก็เหมือนกันครับโทนสีฮะ ผ่านเข้ามาก็เห็นโทนสีกันชัดเจน สีสักแก้วน้ำตาลครับ ใส่ตกแต่งซับเหมือนเดิมนะครับหน้าหลังเหมือนกันเลยนะครับ การโยกเหมือนกันครับอุปกรณ์ล็อกบานพับก็สีเดียวกันติดตั้งลักษณะเดียวกันนะครับ ยังไงครับสวยเก๋ไก๋ทีเดียว โอเค ฝั่งนี้ครับ เหมือนกันนะครับโอเค เปิดสักหน่อยนะ ขออนุญาตเปิดก่อนนะครับนี่ครับ ส่วนบานประตูก็เราติดตั้งกันทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับ ขนาดไซส์90สูง2เมตรทุกบานนะครับผม โอเคครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับหวังว่าจะถูกอกถูกใจท่านผู้ชมนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาทางข้อความด้านล่างนี้ได้เลยนะครับฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับพิมพ์ทองค้าไม้ยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ